สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกกับเกม Final Day ครับ มีทั้งการลุ้นแชมป์หนีตกชั้นและการไปฟุตบอลยุโรป ท็อตแนมฮอสเปอร์ จะมีโอกาสไปแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าพวกเขาชนะในเกมนี้ สเปอร์นั้นมีสถิติที่น่าสนใจครับของแฮร์รี่เคน เขายิงในแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ได้ถึง แปด ประตูด้วยกัน เป็นรองแค่แอนดี้โคลและก็เลสเฟอร์ดินานด์เท่านั้น ถ้าชนะครับ สเปอร์จะไปแชมเปี้ยนส์ลีก โดยที่ไม่ต้องสนใจคู่ของอาร์เซนอลแต่อย่างใด ขณะที่ไอ้ปืนใหญ่ครับ จะเล่นในถิ่นของตัวเองเจอกับเอเวอร์ตัน อาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันนั้นเจอกันใน Final Day มาแล้วทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันครับ และอาร์เซนอลชนะไป สอง ซึ่งครั้งนี้เอเวอร์ตันหนีตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาร์เซนอลต้องชนะครับ และลุ้นให้สเปอร์แพ้ ขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดหนีตายอยู่กับเบอร์ลี่ จะบุกไปเยือนสิงโตเมืองคามเชลซี ลีดส์นั้นมีสถิติที่น่าสนใจครับใน Final Day ของพรีเมียร์ลีก พวกเขาไม่ค่อยแพ้นะครับ เล่น Final Day สิบสาม เกมแพ้ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าเคยแพ้เชลซีแล้วตกชั้นครับเมื่อปี สองพันสี่ ทางฝั่งของปีศาจแดงครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซ แมนยูต้องการชัยชนะเช่นเดียวกันครับ ในการการันตีไปฟุตบอลยุโรปในถ้วยยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า โดยที่ไม่ต้องไปสนใจคู่ของเวสต์แฮม เขาไม่เคยแพ้พาเลซมาถึง สิบสอง เกมด้วยกัน ชนะได้ถึง แปด ฝากฝั่งการลุ้นแชมป์ครับ หงแดงลิเวอร์พูลจะเล่นในแอนฟิลด์เจอกับวูฟแฮมตัน วันสุดท้ายเคยเจอกันมาครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า และลิเวอร์พูลเอาชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ ในยุคของเยอร์เกนคล็อปนั้น หก นัดสุดท้ายนะครับ นัดปิดท้ายลิเวอร์พูลได้ชนะไปถึง ห้า นัดด้วยกัน ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเล่นในถิ่นของตัวเองครับ เจอกับแอสตันวิลล่า นี่คือนัดล่าสุดครับที่ทั้งสองทีมได้เจอกันในฤดูกาลนี้ครับ ซิตี้บุกไปเอาชนะวิลล่าได้ถึงถิ่นนะครับ แล้วสถิติของพวกเขาขี่วิลล่ามิดเลยครับ เจอกัน สิบ เกมหลังสุด พวกเขาเสมอครั้งเดียวครับ ที่เหลือชนะทั้งหมดและเป็นการชนะ หก เกมรวดด้วยกัน ลุ้นกันมันแน่ครับสำหรับพรีเมียร์ลีก Final Day BeeLamsingTV นำเสนอโดย
Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ดับเบิลยู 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 ดอท BeeLamsingTV ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก
We saw in training yesterday Kyle Walker and John Stones back out, certainly for the early part of the session. Previously, you'd suggested they'd missed the rest of the season.
ก่อนการ แข่งขันนัดสำคัญจะเริ่มต้นขึ้น
Can you
ครับเป๊ป
tell us whether they could be realistically fit to be available on Sunday?
กวาร์ดิโอลา ผู้จัดการ ทีมของแมนเชส เตอร์ซิตี้แถ ลงข่าวก่อนเกมนัดสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องบอกอะไรกับพวกนักเตะของตัวเอง
Happening for our doctor. Yeah, they make a partial training today.
พวกเขารู้ดีครับว่าจะต้องทำอะไร
Again, partial, and we will see tomorrow.
มาหลายปีแล้ว
But it's good for us
เป๊ปบอกว่ามันเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
to
ครับที่ได้มายืนถึงจุดนี้
uh, having have them back.
Any other issues in the team?
ผมจะพยายามเอาชนะเกมให้ได้เพื่อเป็นแชมป์
Uh,
เป๊ปกล่าวต่อไปครับเขาบอกว่านักเตะของผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในเกมสุดท้ายกับแอสตัน วิลล่า
It's the same situation
และเกมนั้นจะเปรียบ เสมือน กับเกมแห่ง
for you and your group as in twenty nineteen.
ชีวิต ที่พลาด ไม่ได้ในทุก
You've got to win on the final day to clinch the title.
ประการครับ เป๊ปยืนยันนะครับบอกว่าเราจะไม่
Is there anything when you think back to that game away at Brighton that you did in the build-up before the game that you're gonna repeat this weekend in terms of
ประสบ ความสำเร็จ ในจุดที่เรา ทำเลยถ้าเราปราศจากคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลนะ ครับ เป๊ปมอง ว่าลิเวอร์พูล
giving the players the belief and
คือแรงผลักดัน จนเกิน
the focus to
No, I don't
ขีดจำกัดของ
do what they need to do?
have to tell them.
พวกเขาจริงๆครับเขาบอกว่าผู้เล่นรู้ดีครับว่า
They believe. Years ago, situation different, Tottenham Stadium
ลิเวอร์พูลนั้นเก่งแค่ไหนทำให้พวกเรานั้นต้องพัฒนากันต่อเนื่องแบบไม่หยุดนะครับ
never exists to a similar game.
เป๊ปก็ยืนยันนะครับ
So,
ว่า
yeah, we know exactly what we have to do.
การที่ จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
We
นี่มันยากกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกนะเพราะว่าต้องลง
try to be ourselves analyze the opponent,
แข่งมากถึง
give everything that we have to win the game.
สามสิบสามนัด และต้องชนะให้ได้มาก ที่สุดนะ
You stand on the verge of
ผิดกับแชมเปี้ยนส์ลีกเองที่คุณจะต้องชนะ
lifting, celebrating the title again
เจ็ดแปด นัดก็เป็นแชมป์ได้แล้ว
at the Etihad, and we've seen
เป๊ปก็ว่าอย่างนั้นตามภาษาถิ่นนะครับ
in recent days and weeks more and more pitch invasions with fans running onto the pitch at the end.
เป๊ปบอกครับว่า มีหลายสัปดาห์แล้วก็หลายแมตช์
Do you have a message for the Manchester City supporters at the Etihad?
มีอาการบาด เจ็บ มากยิ่งขึ้นนะครับการคว้าแชมป์ลีกคือความประสบความสำเร็จของเราครับ
Oh, the emergency have to be careful, of course.
นี่คือสถานที่ที่ดีที่สุด
What happened yesterday, Goodison Park and
ในการเป็นผู้จัดการ ทีม ตอนนี้ทุก ที่ทั่วโลกครับสู้ที่นี่ไม่
Port Vale and
ได้ความสุดยอดอยู่ที่อังกฤษนะครับเป๊ปก็บอกว่าทีมเขา
the other games, uh,
เนี่ยมีผู้เล่นคุณภาพสูงสุดจริงๆครับนี่คือ
in the championship semi-final. So,
เหตุผลที่ทำให้
yeah, because there are a lot of emotions, a lot of happiness there,
แมนเชสเตอร์ ซิตี้ประสบความสำเร็จอย่างมากครับ
some alcohol,
อย่างไรก็ตามครับเป๊ปเขาบอกว่า
and everything is dangerous, dangerous situations.
คำชมในวงการฟุตบอลเนี่ยมันช่างน่าสงสัยนะครับ
And, and of course, and we have to try to behave
ทุก ครั้ง ที่ คุณชมผม นะฮะเป๊ปก็พูดกับ ผู้สื่อข่าวครับ
as good as possible, follow the protocols and the celebration in the right moment, in the right place,
อยู่ๆคุณก็ชมผมขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่เชื่อ คุณครับ ผมเป็นคนที่ขี้สงสัย
uh, because it's, it's dangerous. What happened yesterday, I understand Patrick and, you know.
Reassuring.
ขณะที่เยอร์เกนคล็อป ครับกุนซือต่อ
It's all fine.
ต้านเด็กบลู
And from there we go.
ฟื้นฟูเฮฟวี่เมทอดครับก็
If it's fine, then then it's about pain.
บอกว่า
How can how can we deal with pain?
ขณะ นี้เรามาถึง รอบชิงชนะ เลิศของทุก
And we will see what the
รายการที่ เราลงแข่งแล้วนะครับ
do today or tomorrow. But I don't know at the moment.
สองถ้วยในประเทศ ทั้งคารา
With the other boys, it looks all good.
บาวครับแล้วก็ เอฟ เอ ครับ
Um, what we deal with them for the, do with them for the weekend, I have no idea.
เราก็เข้าชิง ชนะเลิศ ฟุตบอล ยุโรป
But actually, I understand one hundred percent
เราก็ชิงชนะเลิศเช่น กัน และตอนนี้การได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจนถึง
the
วันสุดท้าย
uh, what is it, goal scoring um, the battle with with Heung-min Son.
นัดสุดท้ายแบบ นี้ ก็เทียบเท่ากับ การเข้ามา
But we, I, there's,
ถึงรอบชิงชนะเลิศเช่นกัน
there's no chance that we take any risk.
คล็อปป์บอกว่า
<laughs> Um, Ahmad Mo don't does want to take any risk.
ผมภูมิใจ มากในทีมของเราครับ
Uh, there's uh, no doubt, no doubt about that.
สโมสร ของเราเนี่ย ยอดเยี่ยมเพียงใดนี่คือคำ
Um, but it looks good.
กล่าวที่
But the boys
The boys make steps, and we will see.
ไม่เกินจริงแต่ อย่างไรครับ
My, my preferred solution would be they,
เราทุก คน มีส่วน ร่วมอ่ะ
they all could play at the weekend
เราทุกคนมีบทบาทของตัวเอง
um,
เราเป็นกลุ่มที่ทรงพลังเช่น
for, um,
นี้อย่างมากเลยทีเดียวอ่ะ
um, for, for rhythm reasons, stuff like this.
คล็อปบอกต่อครับบอกว่านัก บอลของเขา
Or at least could be on the bench and we can bring them on or not, but they would involve, so that would be, but if not, then we take it
เนี่ยเป็น นักรบครับ พวก เขา เป็นอย่างที่ ทุกอย่างเคยเป็นมาส
uh, from there.
ถานการณ์ในตอนนี้
So um,
เราต้องชนะเกมของเรา
I cannot say for hundred percent.
ไม่มีสถานการณ์ใดๆที่เราจะแพ้แล้วเราจะเป็นแชมป์นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมีสมาธิในงานของเรา
Of course.
เราจะโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็เล่นของเกมของเราเท่านั้นนะครับ เราต้องชนะ เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เราต้องชนะในเกมของเราก่อน ผมรู้ว่าอะไรเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญนี้ โอกาสมีไม่มากครับ แต่มีความเป็นไปได้ ผมไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีก เราจะทุ่มเทสุดกำลัง
I, I, I can understand these kind of situations only by, by
ของเรา คล็อปกล่าวต่อนะ ครับบอกว่าผมต้องการพลังจากแฟน
thinking myself in that role. So
ฟุตบอลครับ
if I would play a game and could help Dortmund, I could help Mainz,
เพราะเรา มีงานหนักที่จะ ต้องทำ เราต้องการทุกสิ่ง จากแฟนบอล
whatever, it would mean for me
ร่วมกันระเบิดมัน ออกมา
an extra motivation.
เพื่อให้ ได้งานของเรานั้น
That's how it is.
ลุล่วง ไปได้ด้วยดี
But I don't play.
จากนั้นนะ ครับเมื่องานของเราเสร็จสิ้น
And Stevie doesn't play.
แล้ว
So that's a shame.
เราทุกคน
And, and much more a shame that Stevie is not playing than that I'm not playing.
สามารถที่จะ ขอบคุณ ซึ่งกันและกันได้
But um,
เราสามารถเฉลิมฉลองร่วมกันได้ครับ
um,
โดยไม่ต้องคำนึง
so,
ถึงผลลัพธ์
yeah, of course, I have this, I have,
ที่มันจะออกมา หาก เราทุกคนทุ่มเทสุดตัวแล้ว
we are all human beings and have these kind of things, but there's no, no real info that
เ พื่อการแข่งขันแล้ว ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
Stevie will <laughs> take it one hundred percent serious, <laughs> I'm sure,
เราไม่ สามารถมีสิ่งใดนอกจากความ ภูมิใจโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลการแข่งขันที่อื่น
without me calling him or whatever. I don't have to. Probably the, the rest of the club did it already, uh, but I didn't.
คล็อปย้ำ เลยนะครับบอกว่าเราไม่มีวันยอมแพ้ครับ
Um, I think a, a really good example, for example, how, how, how motivated football teams are to fulfill their own targets is last night's game Crystal Palace.
เราจะไม่ยอมแพ้ในเกม เราจะไม่ยอมแพ้ใน การแข่งขัน เราจะไม่ยอมแพ้ในวัน นี้รวมไปถึงเราจะไม่ยอมแพ้ใน ฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกัน
So uh, Crystal Palace, <laughs> wow.
หรือฤดูกาลต่อๆไป
And there were a lot of people,
สโมสรนี้ไม่เคยยอมแพ้และเราจะไปต่อ
everything. It was such an important game, one of the most important games for Everton in their history.
ต่อข้อซัก ถามเกี่ยวกับ
And then Crystal Palace shows up there and plays incredible football.
สตีเวนเจอราร์ดนะครับ ตำนานของลิเวอร์พูลที่คุมแอสตันวิลล่าจะไปเยือน
So, um,
แมนเชสเตอร์
in the end they lost, but the, the effort they put in
ซิตี้นะครับ คล็อปก็บอกครับบอก ว่า
and the, the, the passion they showed and the,
เราทุกคนรู้จักสตีเวน ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์
um, the, the whole game was, was, was really,
ครับว่าเขา ต้องการให้เราเป็นแชมเปี้ยน
from Crystal Palace, was really good.
อย่างไรก็ตามครับในตอนนี้สตีเวนนั้นเป็นผู้
They lost, and now congratulations, by the way, to Everton um, for
จัดการทีมแอสตันวิลล่า
staying in the league.
เขาต้องการชนะ
Um,
ปัญหาก็ คือ
but that's a good example, just how football teams usually are.
ถ้าคุณไม่ สามารถคุมเกมกับ ซิตี้ได้
We play to win, and Aston Villa plays to win.
คุณจะมีโอกาสถูก น็อกทันที แต่ถ้าคุณทำได้
And um,
คุณจะมีโอกาสได้ผลลัพธ์ที่
that's it.
ดีเสมอ
It's a difficult place to go. If that little city is like this, you know, if you don't go there and you don't play one hundred percent, you get five or six
วิลล่ามีเป้าหมายของตัว เอง คล็อปก็ทิ้งท้ายนะครับบอกว่าติดตลกครับคล็อปก็บอกว่าน่าเสียดายมากเลยอ่ะที่
<laughs> easily.
เจอราร์ดไม่ได้ลงเล่นในวัน
And if you are fully,
พรุ่งนี้
fully there, then you have a chance to get a result, how it always is in football. But this is the game I'm not
และนี่คือบทสัมภาษณ์ก่อนเกม ครับรวมไปถึง
concerned about, I'm not thinking about at all,
ภาพรวมของการแข่งขันนัด FinalDay
because um, and all the things we speak about,
ลุ้นกันให้สนุกครับสนุกสนานแน่นอน
I speak already too long about that game, but
สำหรับเกมนี้ไม่ว่าอะไรจะ เกิดขึ้นจง
it's totally disrespectful to, to Wolverhampton Wanderers, because they will do exactly the same.
ภูมิใจในทีม ที่ คุณรัก ครับ และนี่ คือ BeeLamsingTV วี
They don't come here and wanna be part of our
ดูวันนี้พรุ่ง นี้
celebrations or stuff like this.
ดูอีก
Um, they come here and um,
สด ตรงจากอังกฤษ วันนี้ลาไปก่อน
wanna win and get three points, definitely.
สวัสดีนะตัวเอง
And we have to be ready for this game and not for the other one.
อย่าข้ามโฆษณา นะปุนปีน จุกรู คึกเป็นม้าเลย
คอแห้งมากเลยอะ <laughs> หิวน้ำ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี